รายการ itcoolgang News CyberWorld ตอนที่ 35 พบกับการรีวิวเกี่ยวกับ wellcom a99 ระบบปฏิบัติการ Android รุ่นใหม่ล่าสุด พร้อมที่จะจำหน่ายแล้วเร็วๆนี้ พบกับเครื่องเล่นเกมรูปแบบใหม่ล่าสุดตัวจริงเสียงจริง Microsoft Xbox kinect เครื่องเล่นเกมที่ใช้ร่างกายเป็นตัวควบคุม และติดตามบรรยากาศงานมหกรรมวันเด็กเล่นเกมครั้งที่ 5 Thailand Game Show 2011 ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในการ itcoolgang News CyberWorld มกราคมนี้ทาง itcoolgang.com